สวัสดีนักเรียนชั้นป .2 ทุกคนนะคะ วันนี้วิชาภาษาไทยนะคะ เราก็จะมาเรียนกันเรื่องมาตรากอกานะคะ ให้นักเรียนเตรียมหนังสือวิชาภาษาไทยขึ้นมาค่ะ แล้วเปิดไปที่หน้า 13 นะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 มาตรากอกานะคะ ในหน้านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาอ่านบทความนะคะ แล้วมาเดากันว่า บทความนี้พูดถึงอะไรนะคะ ข้อที่ 1 สัตว์ชื่ออะไร อยู่ในน้ำจืด หัวคอหดยืด หลังมีกระดอง นั่นก็คือ เต่านะคะ ข้อที่ 2 ฉันเป็นสัตว์ป่า หน้าตาคล้ายแมว ใครเห็นฉันแล้ว วิ่งแน่วหนีไป คำตอบก็คือ เสือนะคะ ข้อที่ 3 ฉันมีสองขา ขันจ้าแต่เช้า ปลุกพวกขี้เซา เร็วเข้าตื่นที คำตอบก็คือ ไก่นะคะ ทีนี้ชื่อสัตว์ทั้ง 3 ชื่อที่เราพูดถึงนะคะ ก็เป็นชื่อสัตว์ที่ไม่มีตัวสะกดนะคะ ซึ่งก็อยู่ในมาตรากอกานะคะ หลังจากที่นักเรียนฟังคุณครูอ่านแล้ว นักเรียนอย่าลืมฝึกอ่านกันด้วยนะคะ ทีนี้นะคะ นักเรียนเปิดไปที่หน้า 14 ค่ะ มาตรากอกาเนี่ยก็คือคำที่ไม่มีตัวสะกด มีทั้งคำที่ผสมด้วยสระเสียงสั้นและเสียงยาวนะคะคำในมาตรากอกาที่ผสมด้วยสระเสียงสั้นก็คือ อย่างเช่นคำว่ากำไร ทะลุ มะระ กะปินะคะ หรือคำในมาตรากอกาที่ผสมด้วยสระเสียงยาว เช่น มือขวา แม่ค้า ถือของ มองดู สีแดง ปลาทูนะคะ ทีนี้เราสังเกตจากอะไรคำที่ผสมด้วยสระเสียงสั้น นั่นก็คือนักเรียนจะต้องมองย้อนกลับไปเรื่องสระที่เราเรียนกันไปในหน่วยที่ 1 นะคะ สระเสียงสั้นก็ได้แก่พวกสระอะใช่ไหมคะ สระอุ สระเอะแบบนี้ ส่วนคำในมาตราแม่กอกาที่ผสมด้วยสระเสียงยาว นักเรียนก็ต้องย้อนกลับไปดูที่สระที่มันมีเสียงยาวนะคะ เช่น สระอือ สระอา สระอู สระแอนะคะ ทีนี้เรามาดูคำที่รูปภาพนะคะ รูปภาพแรกนะคะ นักเรียนลองออกเสียงตามคุณครูนะคะ รูปภาพแรกออกเสียงว่าถือของ รูปภาพที่ 2 ออกเสียงว่าปลาทู รูปภาพที่ 3 ออกเสียงว่ามะระนะคะ และรูปภาพที่ 4 ออกเสียงว่ากำไล ทั้ง 4 รูปภาพนี้ก็เป็นคำที่อยู่ในมาตรากอกานะคะ ต่อไปนะคะก็ให้นักเรียนเปิดหนังสือในหน้า 15 นะคะ นักเรียนจะเห็นตารางนะคะ ให้นักเรียนฝึกอ่านสะกดคำในมาตรากอกา เดี๋ยวเราจะมาฝึกไปพร้อมๆกันเลยนะคะ คำแรกคือคำว่าเพลีย เวลาสะกดสะกดว่า พอ รอ เอีย เพลียนะคะคำที่สองออกเสียงว่าแกละ เวลาสะกดสะกดดังนี้ค่ะกลอแอะแกละคำต่อไปนะคะ ออกเสียงว่าโซเซ เวลาสะกดสะกดแบบนี้ค่ะซอโอโซซอเอเซโซเซนะคะ ต่อไปคำต่อไปนะคะ ออกเสียงว่าจระเข้เวลาสะกดนะคะ สะกดดังนี้ค่ะจอรออะจอระขอเอเขไม่โทเคจระเข้นะคะ ต่อไปคำว่า ต่อไป สะกดตออตอไม่เอกต่อปอไอไป ต่อไปคำต่อไปนะคะ คือคำว่าปลาทู เวลาสะกดปอลออาปลาทออูทูปลาทูคำต่อไปนะคะ คือคำว่า น้ำตา เวลาสะกดสะกดแบบนี้ค่ะนออำนำไม่โทน้ำตออาตา คือคำว่า น้ำตาคำต่อไปนะคะคำว่าผู้ใหญ่ เวลาสะกดสะกดแบบนี้ค่ะผออูผูไม่โทผู้หอยอไอใหญ่ไม่เอกใหญ่ ผู้ใหญ่นะคะ นักเรียนอย่าลืมออกเสียงตามไปด้วยนะคะ ต่อไปค่ะให้นักเรียนเตรียมแบบฝึกหัดเล่มนี้ขึ้นมานะคะ แล้วเปิดไปที่หน้า 14 นะคะ ให้นักเรียน รวบรวมชื่อสัตว์ที่เป็นคำในมาตรากอกาให้ได้มากที่สุด สัตว์อะไรเอ่ยที่ชื่อเป็นมาตรากอกา เดี๋ยวคุณครูคิดตัวอย่างให้สัก2ชื่อแล้วกันนะคะ สัตว์ชนิดแรกเมื่อกี้นี้ใช่ไหมคะ เราอ่านบทความกันไปแล้วนะคะตอเอาเตาไม่เอกเต่า และกอไอไกไม่เอกไก่ ยกตัวอย่างให้2คำนะคะ นักเรียนหามาให้ได้เยอะๆเลยนะคะ แล้วก็ข้อต่อไปค่ะ ให้นักเรียนคัดคำต่อไปนี้ด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดให้สวยงามคำละ2ครั้งนะคะ เขียนให้เต็มบรรทัดนะคะ นักเรียนแบบนี้ค่ะทำให้ครบทุกข้อเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมถือแบบฝึกหัดนะคะ มาส่งในวันเปิดเทอมด้วยนะคะ